เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม BattleFUN คนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเคลียร์โหมดแคมเปญต่อนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สองละ ล่าสุดผมได้ทำการเคลียร์ The Introduction ไปหมดแล้วนะ ด่านต่อไปของเราที่เราต้องไปเคลียร์ก็คือ The Adventure นะ โอเค ไปเจอกันในด่านนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางงี้เลย <laughs> เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวมันวางบนต้นไม้ได้ด้วย ได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้โอ้แต่โหมดนี้ผมใช้ได้ทุกเผ่าเลยนะ ผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องลงมาสู้กับผมอยู่ดีปะนี่เดี๋ยวเจอลูกพี่ใหญ่ผมนะ ผมพูดจริงนะตัวนี้โหดมากครับทุกคน โอเค นี่ My Dream Team อ้าว เฮ้ย เอ้า ตายเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> ตกต้นไม้ตายเลย นี่นะ นักธนูตัวนี้สามารถยิงงูออกไปได้นะทุกคน แล้วงูมันจะเลื้อยไปฉกเลยนะ ยิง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  โอ้ ตายก่อน <laughs> นี่งูฉก งูฉก งูฉก เออ เรียบร้อย เอาเรามาถึงด่านที่สองนะ ด่านที่สองเนี่ยเป็นฟาร์มนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเช็คในพุ่มก่อน <laughs> รอบก่อนผมโดนเด็กลุมในพุ่มนะ โอเค ไม่มีนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมมีงบเท่าไหร่นะ สามพันหนึ่งนะทุกคน จัดให้เลย เอาก้านกล้วยไปกิน แล้วก็ เอานี่ไปแล้วกัน โอเค ไป เริ่มได้ จัดการมันเลยก้านกล้วย ชนมันก้านกล้วย โอ้โห เน้นๆ โอ้ชิวๆเลยอะ โอ้งูฉก <laughs> เรียบร้อยนะ ด่านที่สอง สบายมาก เฮ้ย ด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันอยู่ในนี้หมดเลยวะ ผมเช็คยุทธศาสตร์ก่อน ไม่มีตัวไหนซุ่มผม เดี๋ยว เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เชื่อมันเรืองแสงได้ด้วยวะ มีเสียงแปลกๆวะ <laughs> ทำไมตัวสั่นๆวะทุกคน เฮ้ย Wheelbarrow Dragon นะ เฮ้ย ผมเหมือนผมจะได้ unit ใหม่มาวะทุกคน อ่า อยู่ใน secret แน่เลย เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมไปโดนอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ได้เชียร์ลีดเดอร์มานะ แต่ผมจำไม่ได้ละ นี่ Wheel Wheelbarrow Dragon นะ โอ้ ขอดูหน่อยสิ โอ้ มันคล้ายๆกับไอตัวนี้เลยอะ ไอตัวของฝั่งชาวนานะ ผมให้ดูนะ เนี่ย เหมือนกันเลยนะ เหมือนตอน อี พี หนึ่งที่ผมเล่นไปเลยนะทุกคน แต่มันเป็นมังกรนะ ผมไม่รู้มันทำอะไรได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นไอ้ตัวพวกนี้แล้วกันนะ แล้วเป็นการรีวิวไปในตัวนะ โอเค แล้วก็ ผมจะลองเอาแค่นี้ดูนะ ต่อแถวกันไป โอเค ลองดูนะ แล้วเป็นการรีวิวไปในตัวนะทุกคน เชื่อ บ้าไปแล้ว อ้าว เฮ้ย ตายแล้วมังกร โหเปิดไฟได้โกงมากนะ แพ้แต่ว่าผมรู้ว่ามันมันเวอร์จริงว่ะ <laughs> มันเวอร์จัดเลยนะทุกคน ไอตัวนี้เอาไว้เปิดไฟนี่เลยนะ มาทีนี้กลับมาสู่การเล่นของเรา เออนะยิงข้ามยิงข้ามสวย อีฝั่งโดนงูฉกนะ <laughs> เอาไว้มันจมน้ำตาย เออแหละงูงูฉกงูฉก ทำไมเสียงตอนมันตายเป็นกันวะ <laughs> งูมาแล้วงูมาแล้ว เออนั่นแหละลุมฉกมันงู โอ้โห <laughs> งูโคตรเยอะ โอ้โหไอ้นี่หนักเลย <laughs> ยกมาหนึ่งตำบลแล้วเนี่ยได้เวลาละ ต้องถอนรากสอนโคนมาเผามาเลย โอ้เกรียม <laughs> เกรียมเลยเอาล่ะก็จบกันไปแล้วทุกคนสำหรับการเล่นแคมเปญ อี พี ที่สองของผมนะ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ชื่นชอบคลิปที่ผมทำนะ เนื่องจากผมเพิ่ง cast เกมได้ไม่นานนะ อาจจะมีเอ่อข้อผิดพลาดอะไรมากมาย ถ้าผมทำอะไรที่มันเกินเลยก็ ขออภัยทุกคนนะที่นี้ด้วย สุดท้ายก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หากมีข้อติชมยังไงสามารถคอมเมนต์ข้างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะทุกคน เอาล่ะทุกคนไว้เจอกัน อี พี สาม บ๊ายบาย